และนี่คือหนังสือดาวอ้วนที่ไม่มีขายในไทยค่ะ เพราะเป็นงานที่ขายเฉพาะในจีนเท่านั้น อุ้ยอุ้ยสวยมาก คือเรารอมานานมากแต่กว่าจะได้แกะนานกว่าค่ะ และอันนี้เนี่ยก็เป็นเซตหนังสือนิทานแบบภาพสีทั้งเล่ม ในเซตเนี่ยก็จะมีภาพโปสเตอร์แล้วก็สติกเกอร์มาให้ด้วยนะ แล้วก็จะมีหนังสือนิทานถึง สอง เล่มค่ะ เป็นเรื่องราวการเดินทางของเจ้าดาว เรียกได้ว่าเริ่มกันมาตั้งแต่น้องเกิดเลยค่ะ ในเล่มเนี่ยก็จะมีคอนเซปต์ที่ศิลปินดึงเอามาทำเป็น art toy ด้วยนะทุกคน เนี่ยอย่างน้องคนนี้เป็น character ราชาจอมหาวค่ะ หรือจะเป็นอาชีพของน้องที่จะทำหน้าที่ไล่จับฝันร้ายให้ทุกคนนอนหลับฝันดี แต่ถ้าวันไหนเราฝันร้ายขึ้นมาก็แสดงว่ามีเจ้าดาวแอบขี้เกียจค่ะ แล้วในเล่มเนี่ยก็จะเล่าไปถึงการเติบโตของน้องไปเรื่อยๆ ได้เจอเพื่อนระหว่างทางเป็นนกบ้างวานบ้างเจ้าหมาก็มี แล้วก็เจอเพื่อนเป็นมนุษย์ด้วยนะ แล้วเราว่าเล่มเนี้ยมันไม่ใช่แค่นิทานเด็กนะ แต่มันออกแนวปรัชญานิดๆเลย เพราะแต่ละตอนเวลาเจ้าดาวเจอปัญหาน้องก็จะผ่านมาได้ด้วยความเชื่อมั่นและก็ความกล้าในตัวเองค่ะ เปิดไปก็คือฟินไปภาพสวยทุกหน้าศิลปินเก่งมากๆฮิวใจสุดๆ มีใครอยากให้เล่า story ต่อคอมเมนต์เลย